มาค่ะพี่น้อง ข่าวช้ามาแล้วนะคะ ข่าวช้ามาแล้วนะคะ กะสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้อง บ่เว้าบ่ได้เลยนะคะ เพราะถือว่าเป็นข่าวช็อกนะคะ แห่งวงการหมอลำเลยก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับเหตุการณ์นี้ค่ะพี่น้อง ก็คือว่าทางด้านแม่นกน้อยอุไรพรนะคะ เสียงอีสานนี่ล่ะ ได้ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ค่ะพี่น้อง เกิดเหตุการณ์รถพลิกคว่ำเนาะพี่น้องเนาะ แอดมินก็ถึงกับตกใจนะคะ เรียกได้ว่า FC แฟนคลับนะคะ ของแม่นกน้อยอุไรพรที่ได้เห็นข่าวนี้ก็ถึงกับอึ้ง ถึงกับช็อกคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่คิดว่าสิเกิดขึ้นกับคุณแม่เนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วจากที่ได้เห็นสภาพรถค่ะพี่น้องนะคะ ก็ถือว่าหนักอยู่ เพราะว่ารถพลิกคว่ำนี่ค่ะพี่น้อง เหมือนหลังคารถนี่สิติดกับพื้นเลย วันเถาะ ติดกับพื้นดินเลยเนาะพี่น้องเนาะ พลิกคว่ำขนาดนั้นน่ะนะคะ แล้ว FC แฟนคลับหมู่เจ้าคิดว่าคนที่อยู่ในรถจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งสำหรับคนที่อยู่ในรถนี่นะคะ เหมือนจะมีในฝั่งของแม่นกน้อยละคนหนึ่งนะคะ แล้วแอดมินสิอ่านข่าวสู่พี่น้องฟังนะคะ เอานี่ละค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเป็นข่าวช้านะคะ แต่ว่าบ่อ่านนี่บ่ได้เลยค่ะพี่น้อง บ่เอามานำเสนอสู่พี่น้องฟังนี่บ่ได้เลยนะคะ นี่ละค่ะพี่น้อง สำหรับทางด้านแม่นกน้อยก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ ทางด้านคุณเบลค่ะพี่น้องก็บอกว่า เบลขออนุญาตแจ้งข่าวนะคะ ตอนนี้แม่นกน้อย เบล และพี่เมย์เกิดอุบัติเหตุรถคว่ำ ตอนนี้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ถึงมือคุณหมอแล้วค่ะ หั้นนะพี่น้อง อ๋อ เหมือนจะมีสามคนบ่ที่ได้อยู่ในรถในครั้งนี้ เหมือนจะมีทางด้านคุณเบล คุณเมย์นะคะ คุณแม่นกน้อยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แล้วว่ากันว่าสภาพรถนี่ค่ะพี่น้อง ก็คือจั่งที่แอดมินได้บอกนั่นล่ะนะคะ ว่าพลิกคว่ำนี่ก็คือหมายถึงหลังคารถนี่ หลังคารถนี่ค่ะพี่น้อง ติดกับพื้น ล้อนี่ชี้ขึ้นฟ้าเลยค่ะพี่น้อง เป็น โอ้ สภาพรถนี่ถือว่าหนัก ถือว่าหนักนะคะ แล้วคุณแม่นกน้อยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ กะสิว่าจั่งใดล่ะนะคะ ทางด้านคุณเบลก็บอกว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วนะคะ ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว เพราะว่าถึงมือคุณหมอแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็ต่อมาค่ะพี่น้องนะคะ ต่อมาอีกนะคะ สำหรับนี่ละเนี่ย เพิ่นนี่มีการออกมาเคลื่อนไหวนะคะว่าอัปเดตอาการนะคะ เวลาประมาณตี 3 นะคะ กำลังเดินทางกลับจังหวัดอุดร เกิดอุบัติเหตุเสียหลักรถพลิกคว่ำ แม่นกน้อยไหปลาร้าหัก และกระดูกตรงเบ้าตาแตก เบลมีคางแตก เจ็บที่ขา และแผลตามตัวเพราะกระจกบาด แม่เมย์นะคะ เจ็บจากแรงกระแทกต้องพักฟื้น ตอนนี้ทุกคนปลอดภัยกลับไปรักษาตัวต่อที่อุดรธานีค่ะ นะคะ เป็นจั่งใดคะพี่น้องนะคะ นี่ยังมีต่อมาอีกเมื่อ 2 ชั่วโมงค่ะพี่น้อง ในฝั่งของแฟนเพจแม่นกน้อยก็ได้มีการเคลื่อนไหวนะคะว่าขอบคุณทุกความห่วงใย ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มอบให้แม่นกน้อยนะคะ แม่ถึงมือหมอแล้วปลอดภัยแล้วนะคะ แม่นกน้อยยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์หรือเข้าเยี่ยม หากมีอะไรอัปเดตแม่จะให้แอดมินอัปเดตอาการผ่านเพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพรนะคะ ติดต่อที่เบอร์ผู้จัดการแม่ได้เลยนะคะ 0917144084 คุณเบล พะนะพี่น้องนะคะ เอากะนี่ล่ะขอให้คุณพระคุ้มครองวันเถาะนะคะ กับอุบัติเหตุในครั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ดีที่ว่าปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ แต่เหมือนทางด้านแม่นกน้อยนี่ ไหปลาร้าเหมือนสิหักบ่คะพี่น้อง ไหปลาร้าหักบ่นะคะ นี่ไหปลาร้าหัก กระดูกตรงตา ตรงเบ้าตาแตกพะนะพี่น้องนะคะ เอาก็ขอให้คุณแม่ฟ้าวส่วงฟ้าวเซาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิว่าจั่งใดล่ะนะคะ เกิดอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้ คนที่เกิดเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็ในเรื่องของการตกใจจั่งซี้ล่ะนะคะ ก็ต้องเป็นธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ ยิ่งคุณแม่นกน้อยนี่ เพิ่นแฮ่งอายุหลายวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วต้องมาพ้อกับเหตุการณ์แบบนี้ค่ะพี่น้อง ต้องเทิงตกใจเทิงแบบจักสิเฮ็ดจั่งใดแม่นบ่ซั้นเอาเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็ดีแล้วล่ะนะคะ ที่คนบ่เป็นอิหยังหลายค่ะพี่น้องนะคะ แต่จากที่เห็นสภาพรถแล้วเนาะพี่น้องเนาะ จากที่เห็นสภาพรถแล้วนี่ เหมือนสิตกจากถนนสูงค่ะพี่น้อง ถนนนี่น่าจะสูงเติบนะคะ ตกลงมาจั่งได้แบบรถพลิกคว่ำขนาดนี้ แล้วพลิกคว่ำใกล้กับบ้านของชาวบ้านประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ติดๆ กับบ้านของชาวบ้านเลยนะคะ เรียกได้ว่าคนแถวนั้นนี่ก็คือสิแบบนี่ล่ะ ตกใจนั่นล่ะค่ะพี่น้อง ก็ตกใจนะคะ แล้วนี่ล่ะ ก็สิว่าจั่งใดล่ะ ก็ขอให้คุณแม่ปลอดภัย ฟ้าวส่วงฟ้าวเซาเนาะพี่น้องเนาะนะคะ นี่หลายคนก็พากันบอกว่าขอให้คุณพระคุ้มครอง แข็งแรงปลอดภัยทุกคนนะคะ นะคะ ผู้นี้ก็บอกว่าฟาดเคราะห์ฟาดเคราะห์เด้อนะคะ คุณพระคุ้มครองนะคะ ผู้นี้ก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนแข็งแรงแข็งแรง พะนะพี่น้องนะคะ นี่จั่งใดก็ส่งกำลังใจให้สำหรับ คุณแม่นกน้อย และก็ทีมงานเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวที่บ่อยากให้เกิดขึ้นวันเถาะนะคะ บ่อยากให้เกิดขึ้นนะคะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง ในฝั่งของทางด้านข่าวลูกทุ่งเพิ่นก็ได้มีการนำเสนอข่าวแบบนี้ เพิ่นบอกว่าจั่งใด เพิ่นบอกว่า ด่วนนะคะ ตี 3 ที่ผ่านมาแม่นกน้อยอุไรพรรถคว่ำ เส้นทางภูเขาทองเมยวดี คิ้วแตกบวมไหปลาร้าหัก กลับจากงานที่อุบลไปอุดร ถึงมือหมอแล้ว พะนะพี่น้องนะคะ นี่ กะหลายคนก็พากันบอกว่าขอให้คุณแม่ปลอดภัยนะคะ เหมือนจะไปทำการแสดงอยู่ทางอุบลประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง แล้วในช่วงตอนขากลับนะคะ ช่วงหลังจากแสดงเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังเดินทางกลับนี่แหละ กำลังสิเดินทางไปอุดรประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง จะเป็นเส้นภูเขาทองกับเมยวดีนะคะ ได้นี่แหละประสบอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำ สำหรับสาเหตุแอดมินก็บ่แน่ใจคือกันค่ะพี่น้องว่าเกิดจากหยังจั่งได้พลิกคว่ำคักขนาดนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่เหมือนกับว่าฝนสิตกอยู่นะคะ อาจจะเป็นถนนลื่นหรือว่าอะไรยังไง อันนี้ก็บ่ทันได้ทราบสาเหตุเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องรอในฝั่งของคุณแม่นกน้อยเพิ่นได้มีการออกมาอัปเดตอาการ ออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวให้เฮาได้เบิ่งเรื่อยๆ ก็รอติดตามวันเถาะนะคะ ว่าคุณแม่เพิ่นสิมีการออกมาเว้าว่าจั่งใดแน่นะคะ กับเรื่องนี้วันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ เอาก็รอติดตาม ก็ขอให้คุณแม่ฟ้าวส่วงฟ้าวเซาเนาะพี่น้องเนาะ นี่หลายคนก็พากันแห่ส่งกำลังใจนะคะ แห่ส่งกำลังใจกันรัวๆนะคะ แอดมินก็ขอแสดงความ สิว่าจั่งใดล่ะ ก็ขอให้คุณแม่นะคะ ฟ้าวเซากับทีมงานฟ้าวเซาเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะ มาทำการแสดงให้เฮาได้เบิ่งได้ม่วนได้ซื่นเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ก็ดีแล้วล่ะค่ะพี่น้องที่ว่าบ่ได้เป็นหยังหลายนะคะ ที่ว่าบ่ได้เป็นหยังหลายนะคะ ก็เหมือนจะเป็นไหปลาร้าหักกับกระดูกเบ้าตาแตกประมาณนี้ล่ะนะคะ ก็ฟ้าวส่วงฟ้าวเซาเร็วๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็มาสวัสดีค่ะ